เมื่อวันที่ 2 มีนาคม พุทธศักราช 2565 นายเสกสรร โชติช่วง ผู้บริหารทีม กลุ่มงานพัฒนาและฟื้นฟูลูกค้ารายคน ฝ่ายพัฒนาลูกค้าและชุมชน ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.พร้อมด้วยพนักงานในสังกัด ลงพื้นที่อำเภอลำพญากลาง และอำเภอมวกเหล็ก จังหวัดสระบุรี พบปะเกษตรกรลูกค้า โดยมีนายวรเกริก จีนากูล ผู้จัดการสาขาลำพญากลาง ร่วมลงพื้นที่และให้การต้อนรับ เพื่อศึกษาข้อมูลการเลี้ยงโคนมของเกษตรกรรายย่อยที่ประสบความสำเร็จ ในด้านการจัดการฟาร์ม ผลผลิต ต้นทุน รายได้ และเพื่อสื่อสารให้เกษตรกรลูกค้า รับรู้ถึงผลกระทบจากการที่ประเทศไทย จัดทำข้อตกลงการค้าเสรี หรือ FTA กับประเทศออสเตรเลีย และประเทศนิวซีแลนด์ ที่จะมีผลบังคับใช้ในปีพุทธศักราช 2568 ซึ่งจะส่งผลให้อุตสาหกรรมทั้งโคนม โคเนื้อ และผลิตภัณฑ์นมของไทยได้รับผลกระทบ
จากฉันคนนี้
ธกส ยกระดับชีวิตเกษตรกรไทยสู่สังคมที่ภาคภูมิ